ครับ ต่อไปเราก็จะมาต่อชิ้นที่สามเลยนะครับ ที่สามคือแบบ แบบที่สามนะครับ Lofted Boss Boss Base นะครับ อ่า Lofted Boss Base ครับ อ่า อันนี้เราจะทำเป็น ตัวนี้นะครับ ผานไถของเรานั่นเองนะครับ ทำเป็นผานไถของเรานั่นเองนะ ออกแบบนะครับ ใช่ ผานไถนะครับ หน้าที่ของผานไถก็ไถ สวนไถไร่นะครับ อ่า เราเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็กด นะ เราก็กำหนดวงกลมนะครับ หาผานไถของเราเป็นวงกลมนะครับ อ่า เป็นวงกลมนะครับ อ่า วงกลม ไปเลยนะครับ ปึ๊บ รัศมีวงกลมครับ อ่า กำหนดรัศมีเลยครับ เอาสัก ห้าสิบเลยกันนะครับ อ่า โอเคนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาคลิกที่ นี่ครับ เอาเข้าไป คลิกออกไม่ให้มันไอ้นั่นก่อนนะครับ แล้วก็มา นี่ครับ ปึ๊บ ค้างนะครับ แกรมช้าไปนิด นะครับ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ ต้องให้ดู ขอไปครับ กำหนดขนาดนะครับ เรากำหนดไว้โดยประมาณนะครับ อ่า ประมาณ ประมาณ สามสิบกันแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะได้ layout ตัวนี้ออกมาครับ เราก็ เปิดตัวนี้เพื่อดูนะครับ นี่ครับ จะมีสองชั้นนะครับ เราก็ไปใช้ตัวนี้นะครับ มาในการเขียนนะครับ นะครับ อ่า แล้วก็กำหนดวงกลมเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้เอา เมื่อกี้เรากำหนดที่ห้าสิบนะครับ เรา ตัวนี้เราจะเอา รัศมีที่ สัก เอา สามร้อยกันแล้วกันนะครับ สามร้อย ก็จะใหญ่มากเลยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เรากำหนดเสร็จแล้ว เราก็มาที่นี่นะครับ อ่า ปึ๊บ เราก็มาที่นี่นะครับ มาที่ Lofted Boss Base นะครับของเรานั่นเองนะครับ นะครับจุดแรกคือจุดนี้นะครับ เรากำหนดจุดนี้ เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่เลยครับ เรากำหนดจุดแรกคือ จุดนี้นะครับ เอาใหม่กดจุดนี้นะครับ โอเคมานี่นะครับอ่า เนี่ย แล้วเราก็ กดที่นี่นะครับ เพื่อให้มันเป็น แบบ นะครับ ถ้าเรากดถ้าเราติ๊กออกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ ทึบนะครับอันนี้ถ้าเราติ๊ก ไปนะครับอ่าโอเคนะครับกดตกลงนะกดเครื่องหมายถูกไปเลยนะครับ ผ่านไทยก็จะลักษณะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยว เอาไปครับปุ๊บอาจจะดูไม่ชัดเราก็เพิ่ม ระยะนี้เป็นห้าสิบก็แล้วกันครับ อ่ะ เอฟ อ่าเราไปดู ผ่านไทยของเรา อ่า ลักษณะผ่านไทยของเรา ก็ได้แล้วนะครับผ่านไทยของเรา ด้านบนนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผ่านไทย ผมก็ขอจบการแบบ งานเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขอให้อาจารย์แนะนำหรือติชมได้นะครับขอบคุณครับ